การที่โหงวเฮ้งดีเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าต้องตาสองชั้นจมูกโด่งหรือปากเป็นกระจับอะไรอย่างเดียวสิ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญของโหงวเฮ้งซึ่งหลายคนมองข้ามเนี่ยคือผิว
อืม ผิว
รอยย่นบางคนมีตรงหน้าผาก
ครับ
นะซึ่งอันนี้ก็ทำให้การงานมีอุปสรรคนะหรือว่าพวกรอยตีนกาพอมันมีปุ๊บอะมันทำให้เหมือนกับโหงวเฮ้งของเราเนี่ยมีการสะดุดตัวลง
ครับ
แต่ทีนี้ต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าในเรื่องของความดูเด็กหรือว่าเรื่องผิวพรรณเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของศาสตร์ของโหงวเฮ้งนะ
อืม ครับ
คือโหงวเฮ้งของคนเนี่ย เราไม่นับถึงเรื่องความสวยหล่อนะไอ้สวยหล่อเนี่ยเป็นเรื่องแฟชั่นบางครั้งเนี่ยยุคนี้นิยมหน้าตาแบบนี้ นิยมจมูกแบบนี้ปากแบบนี้อีกยุคหนึ่งนิยมอีกแบบนึงอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นเรื่องแฟชั่นแต่ว่าคนโหงวเฮ้งดีอ่ะ ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนอ่ะเวลาดูปุ๊บคนนั้นก็จะเป็นคนที่โหงวเฮ้งดีเพราะว่าการที่โหงวเฮ้งดีเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าต้องตาสองชั้นจมูกโด่งหรือปากเป็นกระจับอะไรอย่างเดียวนะ สิ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญของโหงวเฮ้งซึ่งหลายคนมองข้ามเนี่ยคือผิว
อืม ผิว
โหงวเฮ้งเนี่ยเปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่งตาคือหน้าต่าง ปากคือประตูไว้ให้โชคเข้าอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ยึดบ้านทั้งหมดเข้าด้วยกันเนี่ยโครงสร้างเสาเข็มรากฐานเนี่ยคือผิว
อืม
คุณอาจจะไม่ต้องไปทำศัลยกรรมอะไรก็ได้นะแต่ถ้าหากเราเป็นคนที่ดูแลผิวพรรณให้ดีเนี่ยมันจะช่วยเสริมให้เรามีโหงวเฮ้งที่ดีนะครับเพราะว่าปัญหาพวกริ้วรอยที่คือมันเกิดขึ้นตามวัยของเราแหละไม่ว่าจะเป็นรอยย่นบางคนมีตรงหน้าผาก
อืม ครับ
นะซึ่งอันนี้ก็ทำให้การงานมีอุปสรรคนะหรือว่าพวกรอยตีนกาพวกร่องแก้มอะไรแบบนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยพอมันมีปุ๊บอะมันทำให้เหมือนกับโหงวเฮ้งของเราเนี่ยมีการสะดุดตัวลง
อืม
หรือว่าชีวิตในช่วงวัยนั้นเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามานะครับนั้นเนี่ย วิธีที่ง่าย ที่เชื่อว่าทุกคนทำได้เนี่ยก็คือการบำรุงผิวด้วยสกินแคร์ที่มันแบบดีๆหน่อยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยลดปัญหาของเรา